สวัสดีค่ะ วันนี้โสภาก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีลูกค้ามาสั่งผัดไทย2ออเดอร์นะคะ วันนี้โสภาก็ลืมเอาผ้ากันเปื้อนมาด้วยนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ลืมแค่วันเดียวนะคะเพื่อนๆ ลูกค้ามาสั่งผัดไทย2ออเดอร์ โสภาก็จะทำ2กระทะนะคะเพื่อนๆ ทำทั้งกระทะเล็ก ทำทั้งกระทะใหญ่ เพราะว่าโสภาถนัดทำทีละออเดอร์นะคะเพื่อนๆ ใครที่ถนัด 2-3 ออเดอร์ในกระทะใหญ่ก็ทำได้เลยนะคะ ผัดไทยของโสภา โสภาก็จะใส่เป็นถุงแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นออเดอร์ออเดอร์ไว้นะคะ เวลาที่ลูกค้ามาสั่งเราก็ หยิบไปเลยค่ะถุงหนึ่งนะคะเพื่อนๆต่อ1ออเดอร์นะคะ ผัดเส้นผัดไทยนะคะเพื่อนๆ โสภาจะลวกน้ำก่อนเอาไปผัดนะคะทุกคน เพราะว่าโสภาจะชอบวิธีนี้เวลาที่เรายุ่งๆนะคะ วิธีนี้ช่วยเราได้มากเลยค่ะเพื่อนๆ ถึงแม้ว่าเส้นผัดไทยจะแฉะนิดนึงก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า เวลาที่เรายุ่งมา เราก็ต้องการความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราทำแค่คนเดียวค่ะเพื่อนๆ เราก็ ต้องเอาความรวดเร็วทันใจลูกค้าด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าบางครั้งลูกค้ามาสั่งก็ อาจจะมีเวลาไม่มากนะคะ ก็เราก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ ถ้าคนรีบมากเราก็ทำให้ก่อนนะคะ ถ้าคนที่สามารถ อยู่รอได้สัก5หรือ10นาทีนะคะ เราก็ทำให้ทีหลังค่ะ เพราะว่าเวลาที่มีออเดอร์เยอะๆมาเราก็ทำ2กระทะแบบนี้ค่ะ ก็ทันใจลูกค้าอยู่ค่ะ สามีก็อยากจะมาช่วยนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะช่วยได้นานหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาก็ไม่ถนัดในการทำอาหารนะคะ เพื่อนๆ เขาถนัดในการทำบัญชีกับ รับออเดอร์นะคะ เพื่อนๆ <laughs> เขาก็มาช่วยได้นะคะ เป็นบางครั้งค่ะ หรือว่าเวลาที่เรามีออเดอร์มาเยอะๆ เขาก็จะมาช่วยค่ะ เพื่อนๆก็ช่วยกันไปนะคะ เพราะว่าทำกันแค่2คนนะคะ เพื่อนๆ ผัดไทยของโสภาก็ จะ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะทุกคน ไม่มีพิธีรีตองอะไรนะคะ ไม่มีพิธีรีตรองอะไรนะคะ โอ๊ย <laughs> คุยมาตั้งนานก็ สะดุดแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ เวลาผัดเสร็จนะคะ โสภาจะมีที่ เหยียบนะคะ ให้น้ำลงมาบนกระทะใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ออเดอร์แรกก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ทำไม่นานค่ะ ผัดไทย ทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ลูกค้าก็ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราทำทีละ2กระทะแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวออเดอร์ที่2ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแป๊บเดียวค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะทุกๆวันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ โสภาก็เริ่ม จะพากย์เสียงตัวเองแบบนี้นะคะ ก็พูดผิดพูดถูกก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้โสภาด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ออเดอร์ที่2ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อน